บัดนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบเก้า ตรงกับวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้า Chaiwat C. Penkonrromde ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีทอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุ อัครคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมัมมุนิราชสะสุนันตุสักขโมคทังสักเคกาเมจรูเป คิริสิขรตเตจันตะลิเขวิมาเนทีเประเทจะคาเมตาวุตะรุวนะคะหะเนเคหะวัตุมหิเอเตภุมมาจยันตุเทวาชละเถระวิทะละทะละวิสเมยะขะคันธพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวระจะวะระวะจะนางสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสโสนกาโลอยัมภทันตาธัมมัสโสนกาโลอยัมภทันตาธัมมัสโสนกาโลอยัมภทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกริยคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถหัตถายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมหนตุสัพพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถหัตหิตายะสัพพปานินาง ปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมหนตุสัพพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมหนตุสัพพุปัตถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสถิงปันตมัตเทหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อาทโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเตตะทะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสถิงปัญจมัตเทหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาสันเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยนุนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาสยมาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภรวาปุริโสสัมมาชิตังวาพหังปสารยะปสาทิตังวาพหังสมิชยะเอวะเมวะสุทธาวเสสุเอนเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิมหาสมโนปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมะธัมมังสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังกันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิตตะภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกมะกังสุสารถิวะ เนตานิคเหตวาอันทิริอินทริยานิรคันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเจตวาคีลังเจตวาปาลีคังอินทคีลังโอหจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุโสนาคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาคตาเสนเตคมิสันติอปายมุมิภูมิงภหายะมนุสังเทหัง เทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตินมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิมหังเอตระหิเอปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเว เทวกายนังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนะสิกโรธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโกเตภิกขุภควโตปัจจโสสุมภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุษย์กสามิยถาภุมาทัสสิสาเยสิตาคิริพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสลินาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนามนาวิลาภิญโยปัญจสเตยตวะวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปมะกรงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานาทัสนะอเปเกสัตตมัทธคงสาสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสานังอมนุสานามัทธสงอเปเกนันตมัทธคงทิสาทพาพุทธอาหุงตันจะสพังอภิญญายะ ววกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโสสัตตสหสาวยคาภุมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนมัทมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังชะสหสาเหมวตายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโน โมทมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนมัทมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสลัสสหัสสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนมัทมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังคุมพิโรราชคหิโกเวปุลสานิเวสนังสิโยนังสตสหัสสังยคานังปยิรูปัสสติกุมพิโรราชคหิโกโสภคสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาปตถะตะรัโทปสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะภาหโวอินทนามามาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะภาหโวอินทนามามาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังนาชาวิรูปโคปัสสาสตินาคนังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะภาโหอินทนามามาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสสิโนมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะภาโหอินทนามามาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตารโททักขิเนนะวิรุณหโคปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชสมันจตตุโรทิสาทันทลมนาทังสุวะเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวจนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโทตะกินุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันทโพนะโรราชาชโนสโพ อาคูปัจจสิโขเจวัตติมพรุสุริยวัฏสาเอเตจัญเยจราชโนคันธภาสหราชุภิมทมนาอภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนังภาสานาคาเวสาลาสหตัจจกาคัมภลสตราอาคูปยาคาสหยาติภิ ยมุนาทตารถาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวโนมหานาโคโสภคาสมิติงวนังเยนาคราเชสหสารันติทิพาทิชาวปกิวิสุสจักขูเปหายสาเตวนามัชฌปตาจิตตาสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจหิอุปวยันตานาคาสุปนาสรณมกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาอัตโรวสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสเสโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคัสสาเวปจิติสุจิติจะปะหาราโทนะมุจิสหัสตัญจะภลิปุตานังสเพเวโรจนามกาสนหิตวาภลิงเสนังลาหุปตมุปะขมุงสมโยธานิพันธเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวปะทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวะเทวาโสโมจะยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคุเทวายสสิโนทัสเสเตทัสทากายสเพนานะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนมทัมมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเอนทุจะเทวาสหลิจะอาสมาจะทุยเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานคตานิปุรกิตวาอาคูมันทวะลาหกาวาสนุวะ สูนังวาสโวเสโทสโกปะคาปุรินทโทสาเตทะเสเตทัสตากายาทัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชลมัคคีสีขาริวะอริตกาจะโรชจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอาเนชกาสุเรยะรุจิราอาคูอาคูวสวะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มานุสา มนุสุตมา มนุสุตมา มนุสามนุสุตมา คิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหารโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะกายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนมัทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหะอรุณาอาหูเวคณาสาสหอุทาตะไคหะปะโมขะอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามตาหาระคชามิสกาจยสัสสิโนทันนยังอาคาปชุโนโยติสาอภิวสติทัสเสเตทัสสะกายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนมัทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเคมิตาตุสิตายามากัตตกาจายสสิโนสัมพิตกาลามะเสถาโชตินามาจาอาสวานิมานารติโนอาคูอัฏฐาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสสะกายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนมัทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสเพนานัทวันนิโนนามันวะเยนะคันจุงเยจันเยสัทธิสาสหภูตชาติมัคคีลังโอคตินามะนาสวังทะเคโมคตรังนาคังจันทังวะสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจัปุตตะอิทิมโตสาสนังกุมารโรติโสจะ โสปะคสมิติงวนังสาสพามาโลกนังมาภมาปิติทัติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัสเสธาอิสราอาคูปเจกวัสวัติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพมะเคมารเสนาอภิกามิปันสะกันหสมันทิยังเอถะคณถาพันธะราเคนะพันนมัทโวสมันตาปริวาเรถมาวุมุจิทาโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตลมาหัจจะทารังกตวานะเพระวังจถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปจุวัตติสังคุโตอสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชนะถาภิกโว เตจะอัตตปมะกรงสุตวาพุทธศาสนังวิตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิชยงวิชัพเพวิชิตสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหพุทธิสาวสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมพุทธเตชะสารตนัตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวนารายปะระเมสุราสิทธิพมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกา สมุทาภูตุงคังคาจะสัพพมะชัยประสิทธิภวันตุเตชัยชัยธรณิธรณีอุตถิอุตถีนาทินาทีชัยชัยคาคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนะเมรุราชพลนรชีชัยชัยคัมภีรสมพีนาเคนทนาคีปีศาจพุทธกาลีชัยชัยทุนิมิตาโรคีชัยชัยสิงคีสุธานโมคชาชัยชัยวรุณมุขสาตราชัยชัยจำปาทินาคกุลคันถกชัยชัยคชคนนตุรงสุการะผู้ชงสีหพยัคฆทีปาชัยชัยวรุณมุขยาตะวรุณมุขยาตา ชิตาชิตาเสนาเรปุณสุทธินรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยตรณีตะเลสทาจุชัยยาชัยชัยธรณีสันตินสทาชัยชัยมังครารัชยภวเคชัยชัยวรุณยเคชัยชัยรักขเสสุระภุชเตชา ชัยชัยพระเมนทคณาชัยชัยราชาธิราชสัจชัยชัยชัยปทวิงสพังชัยชัยอารันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหมเหสุโรหโรรินเทวาชัยชัยพรหมาสุรโคชัยชัยนาโควิรุณหโควิรูปโคจันทิมาระวิอินโทจะเวนเตโยจะกุเวโรวารุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโรทัตตรัตโกอัฏฐาระสมหาเทวสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสภาชัยรามโมภวันตุเตชัยธรรมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตชนะชัยโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตชนะโหตุเตชยมังคลังชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรสจจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาภมะคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรสจจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรสจจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรสจจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปนคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรสจจะปป ปาปิมัตโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายะอายังมารัสจะปาปิมโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสัพพมะคณามเหสิโนชโยชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสภตวิโภคะเรอภิเสเกสัพพุทธานังอคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจัสุยิทังพมจาริสุปทกินังกายกมังวจกมังปทกินังปทกินังมโนกมังปณิทิเตปทกินาปทกินานิกตวานะลภันตเตปทกิเนเออัฏฐลัทธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหโหทสหสเพหิยาติภิทุนันตุพลโตเยเทวะอสมิงทาเนอธิกตาทิคายุกาสถาหนตุสุกิตาหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสเพปุเรนตุมโนรัฏฐายุตตกาเลปวสันตุวัสังวสาวะอารากาโรคาจุปัทวเตสังนิวาเรนตุจัสสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาคปจตากปินทิกัสสะอาราเมตตะโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติปทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุมภควาอิตถโวจะ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญเปติภัตตเปติวิวารติวิภชติกุณานิกโรติ กัปเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังอทิตาวะสาธุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะอจิคติเทเสติปัญญเปติปตะเปติวิวรติวิภชติอุตานิกโรติสเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธุสาธา ทิตาวสาธาตุ ธัมมติทตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปตะเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอติตังนันวะขเมยนับนานวะคะเมยนัปปติกังเข อนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยถะตีตัมปะหีนันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอาสังเฮรังอสังกุปังตังวิธามนุภรุหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อัจเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรที่เป็นความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันติตังตังเวทัพภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิกเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอะทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปิปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวะตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอาจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจากนอนทับปะตะวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงครังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธัมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุชฌันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวุปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะเร็งสุจะมาริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตาย แต่เทวหังมาริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภัตเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโภนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิกตาทีขายุกาสตาหนตุสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยติกาสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสัสสัพเพยัคขะสัพเพเปตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัตอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสามตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคาเรโพธิกาเรตหิงตหิงตาธรรมทานเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรนติทาวิหารมันทะเลเทราจมัชชานวคาจภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปสกาคามาจเทสานิคมาจอิสาราสัพพานพุทธาสุกิตาภวันตุเตชลาภุชาเจปิจะอันตสัมภวาสังเสทชาตาตโวปปาติกานิกานิยังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกรนตุสังขยังธาตุเจรังสตังธรรมโมสัมมัทธาราชปุคลาสังโฆโหตุสมโควหัตถายะจะหิตายะจะอเมรคตุสัทธโมสพเพปิธรรมจาริโนวุติงสปาปุณยามะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหตุสพเพปิปนิโนพุทธศาสนิสัมมาตารังปเวจันโต กาเลเทวภวสตุวุธิภาวายสตานังนับสมิทังเนตุเมธานิมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันติพุตตกังเอวังธรรมเมนะราชโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคถา ทุกขปตตาจนิทุกขาพยปตตาจนิพยาโสกปตตาจนิโสกาโทตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปติสิทธิยาทานังทัตทันตุสัทธายะสีรังรักขันตุสัพพทาภวนาภิรตาหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสุมังคลคถา โหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทิหนตุนิรันตารังโหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสทิหนตุนิรันตารังโหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทิหนตุนิรันตารังสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจยังพลังอรหันตานันจเตเหนะรักขังบันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจยังพลังอรหันตานันจเตเหนะรักขังบันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจยังพลังอรหันตานันจเตเหนะรักขังบันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจยังพลังอรหันตานันจเตเหนะรักขังบันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจยังพลังอรหันตานันจเตเหนะรักขังบันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจยังพลังอรหันตานันจเตเหนะรักขังบันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจยังพลังอรหันตานันจเตเหนะรักขังบันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจยังพลังอรหันตานันจเตเหนะรักขังบันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจยังพลังอรหันตานันจเตเหนะรักขังบันทามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มี อดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนา ธุในการบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ